ห่าน
หนูรู้จักคุณเก๋ไหม
ดูคะ
แล้วคุณเก๋อยู่ไหนคะ
อยู่ในบ้าน
อ๋อโอเค
โอ้ยห่านค่ะทุกคนเพิ่งเคยเห็นเนี่ยดูดูร้องใหญ่เลย เมื่อกี้จะวิ่งไล่จิกอ่ะ ยังโหดอ่ะห่านอ่ะ วันนี้มาทำธุระอีกแล้วค่ะทุกคนมาเจออะไรสวยๆดีๆ ก็ธรรมชาติธรรมชาติก็จะเก็บมาฝากทุกคนนะคะ นี่ดูค่ะ โอ้ยมีไก่กับห่าน โหร้องใหญ่เลยอ่ะทุกคน ร้องใหญ่เลย ธรรมชาติค่ะ นี่ค่ะนู่นก็มีค่ะทุกคนดูติดแม่น้ำเลยอย่างสวยเดี๋ยวซูมให้ดู ซูมเห็นไหม นี่ ค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน